สิ่งใดทุกสิ่งทุกอย่างทำมาแล้ว ยังไม่ได้ทำทางจิตทางใจเท่านั้น พระองค์คอยดูจิตใจที่มันนึกคิดขึ้นมา ท่านก็เลยรู้ แต่ว่าทวนกระแสของความคิด ความคิดนั่นคือมันคิดไปร้อยอันพันเรื่องเราไม่รู้ แต่ละวันละวันเนี่ยคนเรามันคิด นั่งก็คิดนอนก็คิด ยืนก็คิดเดินก็คิด มันคิดอยู่อย่างนั้นตลอดเวลา แล้วคนก็เลยไม่รู้คนคิดว่ามันคิดเรื่องอะไรมาจากที่ไหนไม่รู้ ดังนั้นพระองค์จึงสอนให้เรากำหนด ในอิริยาบถทั้งสี่ยืนเดินนั่งนอน ทำอย่างนั้นยังไม่พอ ยังย้ำเขาอีกว่า ให้มีสติกำหนดรู้ในอิริยาบถย่อยคู่เหยียดเคลื่อนไหว โดยวิธีใดก็ให้มีสติเข้าไปกำหนดรู้ ท่านย้ำมานี่ และพวกเราไม่ทำตามอย่างนี้ ก็ไปทำตามอย่างอื่นหาว่าเราทำตามพระพุทธเจ้า แต่พระพุทธเจ้าสอนไม่เอา ไม่ฟังเสียงเลยพระพุทธเจ้าสอน ตอนนี้พระองค์ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว ดับทุกข์ได้อย่างสิ้นเชิงแล้วบัดนี้ ปรากฏที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เล่าให้ฟังว่า จะไปโปรดเอาพวกปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ทีแรกว่าจะไปโปรดเอาพวกอาจารย์ อาลาดาบทอุทกาดาบทสองอาจารย์นี้เลงญาณไปว่า สองคนหรือสองอาจารย์นี้ตายแล้วว่าอย่าง คำว่าตายหรือได้ตายหมดลมหายใจเราก็ไม่ทราบ หรือว่าตายโดยไม่ทิฏฐิเราก็ไม่ทราบ เพราะคนเราถ้ามีความรู้และมีทิฏฐิมาก ไม่เชื่อฟังคำ อย่างที่เจ้าชายสิทธัตถกุมารเนี่ยนะเคยเป็นลูกศิษย์ บัดนี้จะมามีความรู้ดีเหนือเราได้ยังไงอาจจะคิดอย่างนั้นก็เลยว่าตายแล้วก็ได้ไปสอนแล้วจะไม่ฟัง ว่าจะไปพูดความจริงให้ฟังจะไม่ยอมฟัง อาจารย์ทั้งสองเนี่ยก็เลยนึกว่าตายแล้วก็ได้หรือว่าตายหมดลมหายใจจริงๆก็ได้ คนมีทิฏฐินั่นคือไม่สอบฟังคำพูดของคนอื่น ผิดถูกและไม่สอบฟัง เอาแต่ทิฏฐิตัวเอง ถ้าเป็นอย่างนี้ก็เรียกว่าตายโดยทิฏฐิไม่ใช่ตายบนลมหายใจ พอดีนอนตื่นมาประมาณตี 3หรือตี 4เนี่ย คำนวณแล้วตี 3นี่นะ ทำเลย เจริญสติแบบเคลื่อนไหวอย่างนี้ยกมือไปเอามือมาเดินหน้าถอยหลังทำอย่างนั้นนะเจนลงลงจริงๆ เอามาก็ทำเอามาจริงๆไม่ต้องไปไหนมาไหนต้องทำมัน จะรู้อะไรไม่ทราบแล้วบัดเนี้ยมีจุด ไม่จุดเดียวคือขอให้ข้าพเจ้ารู้ตามพระพุทธเจ้า เห็นตามคำสอนของพระเจ้าจริงๆ พระพุทธเจ้ารู้อันใด เข้าใจอันใดขอให้ข้าพเจ้ารู้อย่างนั้นอย่าเพิ่งรู้อย่างอื่นตั้งใจไว้อย่างนี้
แต่ความจริงที่พระองค์สอนให้กำหนดในอิริยาบถ ทั้งสี่คือยืนเดินนั่งนอนและอิริยาบถย่อยคู่เหยียดเคลื่อนไหวให้เรามากำหนดตัวอิริยาบถนี้ มันมีปัญญาปาละตัวพร้อมปัญญาปารมีมันอยู่ที่ตรงนี้ ไม่ใช่ว่าทานแล้วร้อยกัปพันกันสร้างสมอบรมมาแล้ว อย่างนั้นอย่างนี้อันนั้นเป็นการเข้าใจน้อย พระองค์มีความหมายให้เรามากำหนดในอิริยาบถนี้เอง เมื่อกำหนดในอิริยาบถแล้วตัวสติ ตัวสมาธิตัวปัญญาคล้ายๆคืออันเดียวกัน แต่ว่ามันเป็นคนละคำกันเท่านั้นเองตัวสติเข้าไปรู้ สมาธิก็คือความตั้งใจกำหนดลงไป ปัญญามันรอบรู้รอบรู้ในตัวเรานี่เอง ตัวอิริยาบถนั่นเป็นตัวทุกข์ คนเรามันเป็นก้อนเนื้อชนิดหนึ่งมันทุกข์จริงๆ ทุกข์ไปว่าทนไม่ไหว มันไม่ไหวคือมันพลิบตามันหายใจมันนึกมันคิดเส้นเอ็นเรามันก็ยึกกระยักอยู่ตลอดเวลา นี่ทุกตัวนี้เรียกทุกขังทุกทนไม่ไหวอนิจจังคือมันไม่เที่ยงนั่งนิ่งๆไม่ได้ อนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้อันนี้เป็นเปลือกมันเมื่อเข้าใจอันนี้มันจะมีความภูมิใจว่าเราเห็นเรารู้เราเข้าใจศาสนาอย่างถูกต้อง เข้าใจอย่างนี้ตัวข้าพเจ้าเองที่เล่าให้ฟังความจริงเป็นอย่างนั้น แบบนี้ เมื่อรู้อันนี้แล้วมันคิด คิดขึ้นคิดนั้นคิดนี่เลยลืมความคิดเลยแบบนี้เลยลืมตัวเราไปเข้าในความคิดแล้ว มันเลยเข้าไปอยู่ในความคิด เมื่อเข้าไปอยู่ในความคิดมันคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปไม่มีทางสิ้นจบเลย เลยไม่เห็นความคิดแล้วแบบนี้ อันนี้มันเข้าใจอย่างนั้น พอดีตกเย็นมา ไปเดินจงกรม ตัวไม่เคยดูความคิดตัวเองเลยไม่เคยเห็นจริงๆตัวของข้าพเจ้าไม่เคยรู้ความคิดจริงๆรู้เรื่องรูปนามรู้ แต่ว่ามันเป็นปัญญาสักนิดหนึ่งมันรู้ บัดนี้เดินไปเดินมาคล้ายๆจะมีคนผลักตรงข้างนี้เองวูบเอ๊ะ มีคนมาผลักดันเราที่ไหนมีอะไรมองไม่เห็นเลี้ยวไปที่ไหนก็ไม่เห็นก็เดินไปเดินจงกรมก็ย่างนั่นแหละกลับไปกลับมา มันคิดวูบขึ้นมาครั้งที่สองรู้แต่ยังไม่เข้าใจ พอดีมันคิดขึ้นมาวูบที่สามเนี่ยรู้จริงแหละแบบอ๋อคิดตรงนี้เองมันคิด ทำเหมือนแมวกับหนูแบบเนี้ย หนูเนี่ยมันตัวโตโตแมวมันตัวเล็กๆพอดีหนูออกมาแมวมันตัวเล็กก็ตะคุบหนู เพราะแมวกับหนูมันเป็นของศัตรูกันมันตรงกันข้าม ตะคุบหนูหนูมันตัวโตมันก็วิ่งไปแมวตัวน้อยก็ติดหนูไปเพราะกำลังมันไม่พอ นานๆมา มันเหนื่อยก็วางหนูหนูก็พ้นตายไปเรามาเปรียบเทียบอย่างนี้ในขณะนั้นวันนั้นแหละ เอ้าบัดนี้จะไปโทษหนูอย่าไปโทษแมว โทษมันไม่ได้เอาข้าวให้แมวกินมากๆพอดีแมวมันกินข้าวขึ้นไปอ้วนๆโตๆขึ้นมามีกำลังดีแล้วหนูกระโตนมามัน หนูกระโตนกระโตนกระโจนนั่นนะที่มันกระโดดลงมานั่นแหละกระโดดมาแมวมันเห็นมันตะคุบอย่างแรงเลย เมื่อมันตะคุบอย่างแรงหนูมันกระดิกตัวไม่ได้ เมื่อกระดิกตัวไม่ได้ก็เลยเลือดหนูก็เลย ไม่วิ่งเลยแมวกินหนูเลยไม่มีเลือด ความจริงแมวมันจับหนูจับอย่างแรงมันตกใจ มันก็เลยสะบั้นไปเลือดมันก็เลยไม่มี สายเลือดมันไม่วิ่งไปเลยเนี่ยเข้าใจอย่างนั้น อันนี้แหละที่เจริญสติเนี่ย เจริญมากๆอย่าไปคิดว่าทำไมยังไม่รู้ความคิดรู้ไม่รู้ก็ตามมัน เจริญมากๆก็เลยรู้ความคิดตอนนั้น รู้ตอนนี้รู้สมุฏฐานของความคิดต้นเหตุของความคิดกำเนิดของความคิด แต่ตัวจริงนั่นคือพุทธศาสนาคือตัวชีวิต จิตใจที่สะอาดสว่างสงบนั้น มันมีแล้วในคนทุกคนไม่ยกเว้นทีเดียว รับรองได้ทุกคนอยู่ที่นี่มีเหมือนกัน ถ้ารับรองได้ท่านเอาที่ไหนมาพูดเดี๋ยวนี้เนี่ยท่านพูดนั่งอยู่เดี๋ยวนี้มีโกรธไหมรับรองว่าไม่มีใครโกรธ ถ้าโกรธเนี่ยโกรธลองดูสิ โกรธขึ้นมาเนี่ยอาตมาจะเป็นคนดูเดี๋ยวเพื่อนที่สุสมณเณรก็โกรธขึ้นมา จ้อยเลยไม่มีใครโกรธเลยลักษณะคนโกรธเกิดขึ้นนั้นเรามีทุกข์เราลืมตัว ทางธรรมะเรียกโมหะ พ่อแม่ปู่ย่าตายายสอนว่าอย่าลืมตัวนะท่านสอนอย่างนี้เราพูดกันได้แต่ไม่เข้าใจ พูดกันได้แต่ไม่เข้าใจให้แสดงว่า จิตใจเฉยๆหรือชีวิตเฉยๆอย่างเนี้ยเรื่องอุเบกขา มันมีแล้วในคนทุกคนไม่ยกเว้น มาสอนกันเรื่องนี้นี่เอง เพราะทุกคนไม่ต้องการความทุกข์ เมื่อไม่ต้องการความทุกข์ก็พูดความจริงสู่กันฟัง เมื่อพูดความจริงสู่กันฟังแล้วคนก็เลยหาว่าโกหกหลอกลวงเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นแต่ความจริงคนคนนั้นไม่เข้าใจเท่านั้นเองเมื่อคนนั้นตั้งใจฟังจริงๆโอ้ลักษณะความไม่โกรธนี่มีแล้วในคนทุกคนคิดเท่านี้ก็เรียกว่านิพพานนิพพานคือความไม่โกรธนั่นแหละไม่ใช่ตายแล้วจึงเอา ถ้าหากนิพพานมีจริงๆตายแล้วก็ต้องไปนิพพานจริงๆ ถ้าเราโกรธอยู่เนี่ยถ้ามันมีคนโกรธอยู่เนี่ยตายแล้วก็ไปนรกก็ต้องไปนรกจริงๆตกนรกเดี๋ยวนี้แหละมันก็ต้องไปจริงๆจิตใจเรามันเน่าเปียกแสะมันเหม็นมันโกรธขึ้นมาเนี่ยมันเน่าเปียกแสะเหม็นอยู่ยิ่งกว่ากองอุจจาระด้วยซ้ำไป แต่เราไม่เคยเห็นว่าเราเน่าเหม็นเปียกแสะนี่แหละ เราคิดว่ามันดีโกรธต้องเอาชนะมึงไม่จักกูหรือเนี่ยมันเข้าใจอย่างนั้นใครเป็นผู้ใดจะไม่รู้จักว่าท่านเป็นอย่างนั้น ตัวของข้าพเจ้าเองก็เคยโกรธเหมือนกัน นั่นก็ยังไปพูดว่าอย่ามาใกล้นะ ดูมึงเหมือน ทอต้นมือหรือทอแสงหิ่งห้อยมันพูดจะไม่เห็นคนเลยจะดูคนไม่เป็นคนแล้วแบบเนี้ยนี่แหละจิตใจมันเน่าเปียกแสะจิตใจสุนัขอันนี้ บัดเดียวก็มึงเป็นหมาบักหมาอี้หมาคือหมาเนี่ยตัวคนจริงคนที่พูดน่ะเป็นหมา คนที่นั่นยังเป็นคนจิตใจเราเป็นหมาเป็นสุนัขจิตใจสุนัขปรากฏขึ้นมาแทนแล้ว ให้เข้าใจอย่างนั้นแต่จะเข้าใจก็ได้ไม่เข้าใจก็ได้เราสู้ฟังอันเนี้ย อันนี้เรารับรองได้ว่าทุกคนปฏิบัติเจริญสติปัฏฐานสี่อย่างถูกต้องอย่างนาน ไม่เกิน3 ปี อย่างกลาง1 ปี อย่างเร็วที่สุดนับตั้งแต่1 วันถึง90 วันอานิสงส์ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูดจริงๆจะเข้าใจซาบซึ้งหลักพุทธศาสนาจริงๆข่าวนี้อาตมาได้คิดเอาไว้ปรึกษากับเพื่อนว่าเอาข่าวนี้ต้องสอนวิธีอุกฤษ นั่งให้มีจังหวะนอนให้มีจังหวะยืนไปไหนมาไหนให้มีสติกำหนดรู้ว่าอุกฤษ ไม่ต้องพูดต้องคุยจะเป็นเวลาน้อยก็ตาม เวลามากก็ตาม ถ้าเวลาเราน้อยไปพูดไปคุยกันเลยไม่รู้ ไม่รู้จริงๆเพราะคนพูดคนคุยจะมันไปมองคิดหาแต่คำจะพูดมันเลยไม่ได้เห็นจิตเห็นใจ นี่พูดให้ฟังเนี่ยเรื่องโทสะโมหะโลภะไม่ต้องอดดอก เพราะมันหายไปเองเห็นแล้ว อันนี้ก็เหมือนกันถ้าเห็นสมุฏฐานความคิดนี่แล้วจริงๆแล้ว พอดีมันคิดแวบคนนั้นพูดให้คนนี้พูดให้ตัวสติมันจะวิบเข้าไปทันทีเลย มันจะไวขนาดนั้นแหละความหลงผิดจึงไม่มี บาปมากที่สุดอยู่ที่ไหนคือความหลงผิดความไม่รู้จริงนั่นแหละบาปมากที่สุด บุญมากที่สุดอยู่ที่ไหนคือความมีสติความเห็นแจ้งความรู้จริงเรียกว่าวิปัสสนาวิปัสสนาที่ว่าแปลว่าเห็นแจ้งรู้จริงต่างเก่าล่วงภาวะเดิมต่างเก่าแล้วตั้งแต่เมื่ออายุ46ปีมาเนี่ยไม่พูดเหมือนเดิม กล้าพูดของจริงให้คนฟัง จะเอาชีวิตถวายไว้ทุกคนเพราะทุกคนไม่กลัว ไม่กลัวถ้ารู้อย่างนี้ไม่กลัว ถ้าหากกลัวอยู่นั้นไม่ใช่เป็นรู้ของจริง รู้ของไม่จริง ถ้ารู้ของจริงต้องยอมเพราะเป็นการไถ่ถอนชีวิตของทุกคน ทุกคนต้องอยากรู้อันนี้ ทานจากพันล้านก็ทานไปเถอะถ้าไม่เห็นอันนี้ความโกรธความโลภความหลงไม่หายไปเลย สมมติให้ฟังอีกพักหนึ่ง เราทำบุญมากๆตัวของข้าพเจ้าเองสร้างโบสถ์หลังหนึ่งพวกอาจารย์คำเขียนมันนี่คงจะรู้ ประวัติของหลวงพ่อเนี่ยรู้ ไม่ต้องไปเรียอะไรใครทั้งหมดเลยเพราะมีเงินพอใช้สร้างคนเดียวเลย สร้างโบสถ์ขึ้นมาแล้วมันยังโกรธเป็นอยู่นี่มันยังโกรธคนนั้นคนนี้ได้เนี่ยมันเป็นอย่างนั้น โอ้เรื่องเล็กน้อยจะเราไปหาของมันมากเกินไปทานมันดีแล้วถ้าเลิกละจากความโกรธได้ดีแล้วทานร้อยล้านพันล้านยิ่งดีไม่ทานก็ดีแบบเนี้ยถ้ามันไม่โกรธแล้วมันดีแล้ว ความจริงก็คือไม่โกรธเนี่ยมันดีอันนี้มันเป็นเหล็กเหนียว มีดผ้าฟันไม่เข้าจริงๆอันเนี้ยแต่ว่า ฟันคนต้องเข้าจริงๆมันเป็นเหล็กเหนียวมันสามารถยืนยันรับรองว่าพระพุทธสอนอย่างนี้วิธีนี้ มันเข้าใจอย่างนั้น นี่ สมมติว่าเราปลูกบ้านหลังหนึ่งสวยๆสร้างหมดเงินจากพันล้านก็ดี เราขนครัวขึ้นไปนอนที่นั้นแบบนี้ ได้จาก2 วัน 3 วันเอาน้ำมันเชื้อเพลิงไปเทลงไป มีไม่คิดขั้นเดียวเอาไปจุดเป็นไฟแล้วไปแตะใส่น้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยไฟไหม้หมดเลยบ้านเรา เมื่อไฟไหม้บ้านของเราแล้วฝนตกเราก็นั่งอยู่ที่บ้านเรานั่นแหละแต่ไฟไหม้แล้ว มันเปียก วันนี้เมื่อแดดออกเข้ามาเราไปนั่งอยู่ที่มันร้อนมันจึงพึ่งไม่ได้ ความจริงแล้วพระพุทธสอนว่าตนเป็นที่พึ่งของตนท่านสอน ใครหนอจะพึ่งได้ ตนเป็นที่พึ่งของตนเนี่ยเดี๋ยวนี้เราไม่พึ่งตนเองซะแล้วต้องไปพึ่งผีไปพึ่งเทวดาไปพึ่งใครที่ไหนไม่ทราบ เลยไม่ได้พึ่งตัวเองจึงไม่มีที่พึ่ง คนเมื่อไม่มีที่พึ่งก็เดินเสาะแสะแสวงหาที่พึ่งเกาะไป มีอะไรเกาะไปติดไปเท่านั้นเอง บัดนี้ตั้งแต่บัดนี้วันที่22มกราคม 2526ตรงกับ วันขึ้น9ค่ำ วันเสาร์เดือน3กับต้นชีวิตใหม่พวกเรากลับมาศึกษาต้นตอของชีวิตของเราจริงๆอย่างนานไม่เกิน3 ปีรับรองถ้าหากว่าข้าพเจ้าพูดโกหกให้ข้าพเจ้าตายเดี๋ยวนี้ก็ได้ แซงตัวเองเพราะคนไม่จริงคนโกหกคนหลอกลวงอยากเป็นมนุษย์หลอกลวงมันไม่ดี อยากเป็นมนุษย์หลอกลวง รับรองได้ว่าไม่เกิน3 ปีจะถึงที่สุดของทุกข์ถ้าคนเก่งถ้าคนไม่เก่งรับรองว่าเรื่องโทสะโมหะโลภะความยึดมั่นถือมั่นเนี่ยหายไปจางไปคลายไปมันจะไม่มีทุกข์แค่ไม่มีทุกข์ก็พอแล้ว อันนี้ขอให้พวกเราเข้าใจว่านิพพานคือความปกติ คือความสะอาดสว่างสงบจิตใจมันไม่ขุ่นขี้จิตใจมันเสยเสยชีวิตมันเสยเสยไม่ทุกข์ไม่สุขนั่นแหละตัวนิพพาน ให้เข้าใจว่านิพพานคือไม่ทุกข์ไม่สุขจึงเหนือดีเหนือชั่วเหนือทุกข์เหนือสุขเราไม่เข้าใจที่ตรงนี้เมื่อมาสอนที่ตรงนี้คนก็เลยไม่ชอบไม่ชอบจริงๆอยากสนุกเอาเรื่องสนุกมันทุกข์ต้องตามมา แต่ว่าดีกว่าทุกข์แต่คามันมีทุกข์สุขก็ต้องมา สุขมาทุกข์ก็ต้องมามันตรงกันข้ามเราต้องไม่เอาทั้งทุกข์ ทุกข์ก็ไม่เอาสุขก็ไม่เอาเนี่ยสบายใจ อันนี้เรียกว่าพูดความจริงสู่กันฟังที่สุดของทุกข์นั้นเราต้องดูความคิด จะสมมติให้ฟัง นี่เคยเปรียบเทียบฟังเหมือนกับเอาเชือกมาผูกไว้ส้นเสาเนี่ยตัดตรงกลางปุ๊บ พอได้ตัดแล้วมันเชือกไนล่อน มันหดไปคนละทางกันเลยดึงเข้ามาจูกันมันจูแต่มัดตรงกลางมันไม่ติด แต่ว่าใช้งานไม่ได้เอาไปใช้อย่างอื่นได้มันเป็นอย่างนั้น หรือจะเปรียบอีกอย่างหนึ่งคือปิงที่มาเกาะเรา เราไม่ต้องไปจับปิง เอาปูนกับยาไปผสมน้ำ รีบเอาน้ำยากับน้ำปูนราดเนื้อลงไป พอดีมันไหลลงไปที่ปากปิงปิงมันล่นคนเดียวมันเลยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆรับรองว่าพระพุทธเจ้าสอนจุดนี้จริงๆเคยได้ยินเรื่องนี้ว่าพระองค์พระพุทธเจ้าเนี่ยไปบวชแล้วตัดผมครั้งเดียว ผมพระองค์ไม่ยาวเลยอันนั้นเป็นคำพูดแต่เราไม่เข้าใจหลักนี้แหละเป็นหลักสำคัญที่สุดในคำสอนของพุทธศาสนานี้ หรือคำสอนของเจ้าชายสิทธัตถะกุมาร สอนจุดนี้เรียกว่าเป็นพุทธะคือพระพุทธเจ้าอยู่ในจุดนี้เมื่อเราพบจุดนี้แล้วนั่นแหละคนใดรู้จุดนั้นก็แบบคนนั้นถึงที่สุดของทุกข์คือจะไม่ทุกข์ต่อไปแล้วเรื่องนี้ ดังนั้นขอให้ท่านทั้งหลายผู้ฟังในวันนี้ จงจดจำและนำไปประพฤติปฏิบัติ อาตมามาอยู่ที่วัดสนามในนี่ไม่มีอะไรจะสนองตอบแทนทั้งหมดเลยนอกจากที่จะพูดคำจริงนี่แหละให้ฟังเท่านั้น เพื่อนภิกษุสามเณรก็เช่นเดียวกัน อย่าคิดว่าจะสอนเรื่องนั้นเลยไม่สอนจะสอนของจริงที่มันมีอยู่ในคนทุกคนนี่แหละจะพูดให้ฟังไม่ใช่สอนแนะแนววิธีปฏิบัติต้องไปทำเอาเองถ้าอยากรู้ไม่อยากรู้ก็เป็นเรื่องของละคนมันไม่เหมือนกัน ดังนั้นท้ายที่สุดนี้อาตมาพร้อมด้วยพระสงฆ์และญาติโยมมานั่งฟังธรรมะอยู่ณสถานที่นี้ อาตมาขออ้างอิงเอาคุณของพระพุทธเจ้าและพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และคุณของพระนันตาสาวกพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเตือนจิตสกิจใจของพวกเราทั้งหลาย ให้พวกเราทั้งหลายจงหันเข้ามามองลงไปที่จิตที่ใจบันนึกมันคิด ให้รู้ให้เข้าใจอย่าเข้าไปเกาะในความคิด เมื่อเห็นความคิดแล้วมันจะขาดสูญ